อ่าวางไว้ข้างๆก่อนนะสมาธินะเออเห็นเจอเจ้าแล้วนะไม่ไปเกิดไปเกิดเอามีมีลูกอยู่ใช่ปะอาจจะเป็นลูกก็ได้นะเพราะว่ามันยากเหลือเกิน
ไปดูไปดูดวงมาเขาบอกว่าเป็นเด็ก
เด็กเหรอเด็กใครลูกเองมาล่ะ
พระเขาบอกว่าให้มาหาขุนกวีหนูก็ไม่บอกไม่ได้บอกว่าเคยมาหาประจำ
อ๋อบอกเคยมาหาอ๋อโอเค
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมก็ตั้งนานแล้วบอกไม่ไม่บอกไม่เด็กหลุด
หลวงหลวงพ่อเขาบอกอ่ะบอกให้มาหาขุนกวีได้ไหม
โอ้โอ้โอ้บอกว่าบอกให้มาขุนกวีใช่ไหมได้เอามาบอกว่าที่ไหนได้โดนกูตีนท้องเขียวท้อง
ใช่ แกพูดเองเลยนะ
<laughs> ยกนี้ต้องขุนกวีศรีสยามขี้เมา อ่ะ อธิษฐานก่อน เรียกเด็กลูกเราหรือเด็กอะไรต่างๆในอดีตชาติอะไรต่างๆที่เราไม่รู้นะที่มาตามเราอยู่แล้วกันที่หลวงพ่อเขาบอกนะ เสร็จแล้วก็ไปครอบครอบคลิปให้หลวงพ่อเขาดูด้วย โอ้ยน้ำตาจะไหลร้อยสิบเอ็ดแล้วเว้ย เฮ้ยผสมเลยเอาเหล้าผสมเลยเขย่าเลยขวด เอาขวดขวดเปล่าขวดนึงอ่ะพี่เหินเอาขวดเปล่าขวดน้ำก็ได้ปูโพลิสอ่ะน้ำเขาอ่ะ เขย่า เอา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 หวานหวานหน่อยไม่ต้องเอาแบบเหล้าเยอะหรอก ชง ขวดขวดพลาสติกดีกว่าผมว่าดูดูน่ากินกว่าเชื่อผมมันงอกมันง่ายกว่า ขวดพลาสติกเอาขวดพลาสติกเออเทน้ำออกก่อนก็ได้ อ่ะมาท่องตามผมนะ จับไว้มาใกล้หนู อ่ะ ปกติชาตินี้เคยลูกหลุดไหมเราไม่บอก หลับตานะ
เคยไปส่งตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ้ยไปไปส่งที่ไหนอะ
ที่พระเมื่อก่อนค่ะแต่นานแล้ว
ส่งนี้ผมจะส่งเอามามามา ไม่บอกหลับตาอธิษฐานนะ วิญญาณเด็กที่ข้าพเจ้าได้เคยทำแท้งมาต่างๆนะ ถ้าอยากไปผุดไปเกิด ก็ขอให้ไปนะนี่หนู รู้ไหม เออแม่มึงนี่ช่างโง่เขลาเหลือเกิน ไปส่งกับพระมาก็นึกว่าลูกไปแล้วให้กูตีตีก็ร้องแป๊ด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 เนี่ยอีห่า หลับตาอีหนู รู้ไหมไปผุดไปเกิดรู้ป่ะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นะที่แห่งนี้นะวิญญาณเด็กน้อยที่อยู่ในร่างนี้นะ ที่แม่มันโง่เหลือเกินอีห่าพาไปกูตีเนี่ยตีก็ร้องงั้นนะไม่ออกสักทีว่างงว่าเฮียเราไม่บอกว่า นะเคยทำแท้งมาเคยแท้งมานะ ขอให้ลงมาจับแรงมานะจงลงมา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 มีเวลาหนึ่งการทูบแล้วลงมาเออลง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 มาแล้วร้องให้พยายมนั้นได้ยินร้องดังๆไอ้หนู อย่าไปเกิดหรือยัง ไปไหม โอ้ยแม่มึงก็โง่เหลือเกิน ไปเกิดนะรู้ไหม เออจะได้จบ รู้เปล่าคิดถึงบุญไว้โกรธแม่ไหม
โกรธ
โกรธมากไหม อีฮาพามาโดนตีไปส่งกับพระมาแล้วก็บอกพระบอกไปเกิดกูก็พูดได้ว่าเฮ้ยกูส่งไปเกิดแล้วมันต้องแบบนี้รู้ว่าของจริงของแท้ ไอ้หนูไปเกิดนะ คิดถึงบุญไว้รู้ป่ะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะให้มึงนะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะรู้ไหมไปเกิดแต่คนที่เขาพร้อมรู้ป่ะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกฎทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรแม่มึงอีกเลยเข้าใจไหมไอ้หนู บอกว่าทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าพญายมราชรู้ไหม ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หน้าตาแปลกๆมารับมึงไปนะ มึงจงไปกับเขาซะและถอนออกจากร่างแม่ไปนะ ค่อยๆไปนะรู้ป่ะค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปซะนะไอ้หนูนะเดี๋ยวจะมีเทวดาหน้าตาแปลกๆนะ ค่อยๆไปนะค่อยถอยจากร่างแม่ไปนะไปผุดไปเกิดละนะไอ้หนูไปซะค่อยๆไปนะ ไป ไป ไปซะไป นะไป ไปซะแล้วค่อยถอยไป ถอยไปจากร่างแม่นะ ไปซะไปหนู เทวดาหน้าตาแปลกๆ เฮ้ย ไม่ต้องแค้นแม่ละ ไปเกิด ไม่ต้องตามแม่ เอ้ยตรงเด็กเนี่ยไอ้เมื่อกี้บอกพระบอกไปเกิดแล้วคนอื่นบอกไปเกิดแล้ว เกิดตรงไหนวะ ไอ้หนูรีบๆไปซะ เอาเหี้ยองค์อะไรลงวะเนี่ย ออกไปจากล่างเลย ออกไปจากล่างซะ โอเคแม่กูกูก็ตีมึงอยู่นั่นแหละอีหอกหักเขาบอกเขาโกรธมากด้วยนะรู้ป่ะลูกมึงอ่ะเพราะมึงพาเขามาโดนตีบ่อยมากแล้วไม่พูด ไปดูแล้วกันนะ เอาไปนะอันนี้เอาเอาไปบอกลูกนะเดี๋ยวแม่ทำบุญไปให้นะเขาเพิ่งไปเมื่อกี้ที่เราไปทำตั้งแต่แรกเขาไม่ได้ไปเลยแล้วเขาโกรธมากที่ว่าพามาโดนตีหลายรอบเลยรู้ป่ะไปขอโทษเขาซะนะรู้ไหม <laughs> ไอ้เหี้ย ปัก